กดอัดใหม่ก็ได้ โอ้โห ลืม ลืม โอ้โห อุตส่าห์ได้ เอ็ม วี พี ด้วย ดี เค เอส บ้าเลย แต่เราไม่ได้อัด ไม่เอ้ย ไม่ได้ ใครจะบ้าเอา replay ผ่านแล้วก็พากโอ้โห อย่างนั้นนี่พากตายเลยเสียดายเหลือเกินไม่ กดเลย ฝึกแล้วต้องมาเล่นจริง แต่ใช้ความรู้ที่ลองไปฝึกใน quick play มาเล่นใน rank คอยดูซะ อุ้ย Black Panther มาถึงนี่ก่อนได้ยังไงเนี่ย อุ้ย ตายกับตาย โอ้โอ้อย่าแล้วเฮ้ยชึบฉันหลบ ฉันจุก อืม ฉันรอด ฉันกลับมาแก้แค้นยังไงล่ะ double kill ด้วย เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ kill แม้แต่แม้จะช่วยเหลือก็ตาม อ่าฉันหลับ โอ้ เพราะฉันนี่แหละจะเป็นเฮดของทีม เจ้า เจ้าหมัดนี่ทำไมมันจุดขนาดนี้วะ โอ้มันไม่ตายสักทีอ่ะ โอ้โห มันไม่ตายสักทีอ่ะไปต้องเยอะแล้วนะ มันชื่ออะไรอ่ะ ไอรอนฟีดอ่ะ โอ้โห สงสัยดาวกระจายแล้วมันไม่คมพอดิ อืม แจจะ บ้าเกินไปแล้วนะ อยู่เฉยๆสิฉันยิงไม่โดน บอกไปอยู่เฉยๆไง เพราะว่าฉันยิงไม่โดน สวยงามมาก วิมันคืนชีพได้เหรอเนี่ย เอาตรงกลางงูเลยละกัน โอ้โห สวยงาม สวยงามสุดๆ โอ้โหกับเทอีกแล้ว ไม่ฟรีสักช็อตเลยหรือไง เฮ้ย โอ้โหเรากำลังชนะ แต่ว่าอีกฝ่ายมัน สวย โอ้โหชนะเรายิงโดนช็อตสุดท้าย สวยสุดๆเราได้ เอ็ม วี พี ไหมโอ้โห เราได้ เอ็ม วี พี ด้วย ดูซะ ดูซะ เอาที่เรียนรู้มาใช้ได้จริง ได้ เอ็ม วี พี ใน rank ว้าว สวยสุดๆ โอ้ยเล่นได้ดีทุกคนเล่นได้ดี วันนี้อารมณ์ดีแล้ว กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ได้ดีทุกคนเล่นได้ดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย อย่างนี้ก็แล้วแต่ ก็ขอบคุณมากนะที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ชั่วไปจะมีคนดูถึงตรงนี้ไหมนะ?